ขายสะเต๊ะเป็นหลักสะเต๊ะผมมันจะเป็นกลิ่นสมุนไพรเป็นหลักสูตรเก่า30 กว่าปีที่แล้วดีกว่าพีคๆนะพันไม้ก็โอเคครับมันทำดีแล้วผมจะไม่ค่อยโฟกัสเรื่องจำนวนยอดที่เยอะแต่เราจะโฟกัสว่าเรามีลูกค้าซ้ำแค่นั้นแหละครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับผมบังก้อนะครับจากร้านสะเต๊ะโบราณฮาลาลนะครับผมร้านนี้เปิดมาประมาณ2 ปีแล้วครับแต่เหมือนกับลูกค้าเพิ่งจะเข้ามารู้จักหรือ mass ในประมาณ 5-6 เดือนนี้เนื่องจากว่าเราเนี่ย ทำโซเชียลได้ประมาณ 4-5 เดือนเนี่ยครับตรงนี้ต้องแนะนำก่อนว่าตรงนี้เป็นบ้านเราที่อยู่เราเก่าแก่เราเลยเนาะเราก็ เราเนี่ยปกติที่เป็นชื่อร้านสะเต๊ะเนี่ยเราขายสะเต๊ะเป็นหลักแล้วก็ เรามีมุสลิมเนี่ย มาจากต่างถิ่นเยอะแล้วเขาก็แวะมาเสร็จเขาก็เอ้าไม่มีข้าวทานเหรอเราก็เอ้า โอเคงั้นเรา ทำร้านให้เขาทานดีกว่า เราก็เลยโอเคงั้นก็ขายของในบ้านนี่แหละเพราะว่าโซนเนี่ยต้องบอกว่าผมเองเนี่ยกลับมาอยู่ที่เนี่ย ไม่มีอาหารอิสลามย่านเนี่ยหลังจาก4 โมงเย็นเนี่ยไม่มีเปิดเลยผมใช้คำว่าผมเองหาไม่เจอด้วยละ แต่เท่าที่รู้เนี่ยไม่มีเราก็เอางั้นเรายืดเวลาเลย3 ทุ่มเรารับลูกค้าเย็นที่เขาไม่มี อาหารมุสลิมทานกันประมาณนี้ครับแรกๆเราเปิดแค่ฝั่งนู้นไม่มีที่นั่งเรามีแค่สะเต๊ะสะเต๊ะแบบธรรมดาขายแบบเล็กๆเลยเล็กๆใต้ถุนบ้านเลยเราอะเคลียร์บ้านด้วยเราเวลาเราเคลียร์บ้านแบบเคลียร์ของเคลียร์อะไรเอ้ยตรงนี้มันโล่งนี่ เอาโต๊ะมาวางก่อนดีกว่าสัก 2-3 ตัวเผื่อลูกค้าแบบนั่งรอเราไม่มีที่นั่งรอเลยแล้วมาริมถนนก็โอเคมานั่งรอก็ลูกค้าก็ เอ๊ะ ไม่มีข้าวกินเหรอจะมีขายจากสะเต๊ะจริงๆเหรออะไรเงี้ยเราก็โอเคเดี๋ยวเรา หาเมนูมาให้ดีกว่าตอนแรกก็เริ่มแค่แบบ ข้าวเนื้อย่างข้าวไก่ย่างธรรมดาสุดท้ายลูกค้า ต่างศาสนิกเขาจะบอกว่าแขกเราเนาะติดภาพเนาะข้าวหมกซุปล่ะเป็นอะไรที่ติดภาพมาแล้วข้าวหมกซุปไม่มีเหรอเอาจัดให้ก็ตามคำขอก็เลยเป็นที่มาเลยว่าทำไมไอ้ร้านสะเต๊ะเนี่ยมันดันมีข้าวบิยานีกับซุปแต่ทำไมไม่ตั้งชื่อร้านเป็นข้าวบิยานีทำไมตั้งเป็นร้านสะเต๊ะเนี่ยที่มาของมันโอ้ถ้าสูตรต้องบอกว่า ตระกูลอาหารดีกว่า เราเป็นตระกูลอาหารตั้งแต่ไหนแต่ไรกันแล้วเนาะเราทำอาหารตั้งแต่ว่า เอาว่าผมโดนใช้งานแต่อนุบาลนะไอตื่นมาดูหุงข้าวคนหม้อข้าวหมกอะไรยังไงเนาะ พ่อเนี่ยขายไก่ย่างอยู่ทบจิรพันธ์ ส่วนบ้านผมเนี่ยขาย น่าจะเป็นร้านแขกร้านเดียวที่อยู่ตรงข้ามสนามบินดอนเมืองเนี่ย ถ้าคนเก่าๆแก่ๆจะรู้จักเลยว่าถ้าจะไปฮัจญ์ไปอุมเราะห์จะต้องไปแวะทานที่ร้านตรงข้ามสนามบินดอนเมืองจะมีอยู่แค่ร้านเดียว ที่เป็นอิสลามขายตั้งแต่ยุคเก่าตรงติดกับวัดดอนเมืองเลียบรถไฟมันเราเลิกมานานแล้ว เส้นที่อยู่ตรงประพานเนี่ยมาหลังเรานานแล้วใช้คำว่าย้อนไปสัก30 กว่าปีที่แล้วดีกว่าสูตรเก่าแล้วก็เราก็มา adapt ใหม่มา mix ใหม่ก็คือคิดได้วันนี้เราก็โอเคโบราณไว้ก่อนละกันคิดได้เมื่อวานวันนี้ก็โบราณเลยทันทีอะไรเงี้ยโบราณไว้ก่อน
คิดสูตรเมื่อวานโบราณทันที
ใช่เข้าสโลแกนเลยทุกอย่างโบราณให้หมด <laughs> ผมมาใช้ตัวเองอ่ะเป็นคนชอบกินสเต๊ะอยู่แล้วเราเจอสเต๊ะไหนเราไปไล่กินหมดเลยทุกที่ เราก็เฮ้ย รสนี้แหละฉันจะขายรสนี้แหละ แล้วลูกค้าเวลาเขามากินผมแค่คิดว่า สะเต๊ะผมอะ อร่อยเปล่าไม่รู้แต่ว่ามัน ไม่ค่อยเหมือนที่อื่นเท่าไหร่สะเต๊ะผมมันจะเป็นกลิ่นสมุนไพรเป็นหลักก่อนนะผมแบบขิงข่าตะไคร้มะกรูดหอมหรือว่าพื้นบ้านเราอะของคนไทยอะต้องมีโชว์ขึ้นมาให้ได้แล้วก็เอาเครื่องเทศแขกเราเนี่ยไอ้พวกผักชียี่หร่าต่างๆเนี่ยเครื่องเทศลั่นขึ้นมาให้ได้หวานเค็มจบนั่นคือ ต้องครบเราใส่หมดเลยใช่จัดเต็มเลยก็20กว่าอย่างคนถามว่าทำไมสเต๊ะเราราคาส่ง สูงหรือว่าราคาหน้าร้านมันถึงได้แบบโดด เราบอกว่าเครื่องปรุงเราเกิน20อย่างวันนี้ก็แน่ๆเราเสิร์ฟสเต๊ะก่อนเพื่อจะได้ให้บังได้ชิมในฐานะที่บังเนี่ย ชิมมาเยอะมาก จะได้แบบ อร่อยอร่อยไม่อร่อยเราไม่คุยกันแล้วมันแปลกตรงไหนมันต่างยังไงอันนี้เสิร์ฟกับสเต๊ะแล้วก็ข้าวพิจานีก็เป็นเมนูนึงที่ผมชอบเมื่อก่อนต้องยอมรับว่าเราขายข้าวหมก ผมขายข้าวหมกที่ทุกคนขายกันอะแล้วผมก็รู้สึกว่า เบื่อจังเลยทำไมแขกเรามันกินแต่ข้าวหมกนะผมก็เลยเอา ให้ใกล้เคียงข้าวหมกสุดก็คือไอ้ข้าว เม็ดยาวจะพูดบิรยานีเต็มปากก็ไม่ได้เพราะมันเป็นสูตรที่เอาของเราผสมกับของเขามันอยู่ระหว่างกลางไม่อาหรับจ๋าแล้วก็ไม่ข้าวหมกจ๋าต้องลองชิมดูว่าเป็นยังไงแล้วก็จะเป็นเนื้อย่างอย่างที่บอกว่าที่บ้านเนี่ยขายไก่ย่างอยู่ซบจิรพันธ์ขายตั้งแต่สนามหลวงงานกาชาดงานเมาลิดเราออกทุกงานสุเหร่าด้วยปกติถ้าคนรุ่นเก่าจะรู้จักเพราะว่าทุกงานสุเหร่าจะเห็นป้าอยู่ศพจิรพันธ์ไปช่วยออกงานตามงานสุเหร่าก็เอาสูตรนี่แหละมาทำไก่ย่างและเนื้อย่างที่จะแนะนำ ประมาณนี้ครับแต่เป็นเมนูแล้วก็ซุป จริงๆไม่ได้อยากขายซุปแต่ว่าพอลูกค้ากินข้าวไปเนี่ยไอ้ข้าวหมกซุปมันก็ต้องมาเกิดขึ้นอีกโอเคซุปโหอัลฮัมดุลิลละคือผมจะไม่ค่อย สนใจเรื่องว่ายอดเยอะไม่เยอะผมสนใจแค่ว่าลูกค้าเนี่ยผมจะดูนะว่าลูกค้าที่มากินอ่ะซ้ำสองซ้ำสามซ้ำสี่อัลฮัมดุลิลละผมโอเคแค่นี้ ไม่ค่อยได้หมายว่าแบบว่าอุ้ยฉันต้องลูกค้ายอดเยอะหรือว่าคนเยอะเราแค่ทำอาหารแล้วรู้สึกลูกค้าเขากลับมากินซ้ำเราโอเคแล้วอัลฮัมดุลิลละแล้วครับหน้าร้านเนี่ยน่าจะมีวันละพีคๆนะหลักพันถึงอยู่พันไม้อัลฮัมดุลิลละส่วนส่งเนี่ยเราส่งปกติอยู่แล้วเราส่งเยอะอยู่แล้วเรามีขายส่งด้วยส่งตามร้านอาหารด้วยสเต๊ะแล้วแต่ช่วงส่วนยอดเราแต่ช่วงจริง แต่ก็โอเคครับอัลฮัมดุลิลละคืออย่างที่แจ้งว่าผมจะไม่ค่อยโฟกัสเรื่องจำนวนยอดที่เยอะแต่เราจะโฟกัสว่ายอดเราต้องโต ตลอดคือเรามีลูกค้าซ้ำแค่นั้นแหละครับอันทำเราภูมิใจตรงที่ว่าลูกค้าได้บอกว่า อาหารดีอาหารอร่อยผมบอกว่าผมขอบคุณมากคือคนเป็นพ่อครัวจะรู้สึกแค่ว่า ลูกค้าชมว่าอร่อยคือจบแล้ว complete แล้ว พิกัดร้านเรานะครับถ้าคนแถวนี้จะรู้จักฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเป็นหลักเนาะผมจะเวลาลูกค้าโทรมาถามเนี่ยผมจะถามลูกค้าอันดับแรกว่าถ้ารู้จักฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ข้างหน้าฟิวจะมีโรงพยาบาลเปาโล ห่างจากโรงพยาบาลเปาโลประมาณ 200-300 เมตรจะเจอรังสิตนครนายกซอย 5 เลี้ยวเข้าซอยมาประมาณ100 เมตรจะเจอร้านอยู่สามแยกเลยครับ ผมจะแนะนำลูกค้าให้ตรงมาสุดเลยไม่ต้องเลี้ยวไหนเลยจะชนเข้าร้านพอดีเลยคือถ้าไม่เบรกเนี่ยคือขับเข้าร้านได้เลยร้านจะเปิด 10:30 น.ปิดเวลา 3 ทุ่มครับหยุดทุกวันจันทร์ครับผมเบอร์โทรจะเป็น 086-323-5928 สามารถ add ไลน์ได้ทางเบอร์นี้ได้เลยหรือติดตามทางช่องสะเต๊ะโบราณฮาลาลได้ทั้ง TikTok แล้วก็ เพจ Facebook ได้ครับสำหรับลูกค้าเก่าที่ห่างหายกันไปนะครับ โทรมาโวยวายได้เลยครับว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่มาแล้วอะไรอย่างนี้แต่สำหรับลูกค้าใหม่เชิญมาลองดูครับว่าไอ้ข้าวหมกมันต่างจากที่อื่นยังไงทำไมบางเขาถึงบอกว่ามันไม่ใช่บิรยานีแท้แล้วมันก็ไม่ใช่ข้าวหมกแท้มันคือลูกครึ่งผสมที่มัน mix ออกมาเนี่ยรสชาติมันเป็นยังไงมาลองทานดูแล้วก็สเต๊ะเนี่ยที่บางเขาเคลมว่า อร่อยหรือเปล่าไม่รู้แต่รสชาติการันตีว่า ไม่คล้ายที่อื่นมันเป็นยังไงลองเข้ามาชิมกันได้ครับ